สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาทำ Pick a Pile กันค่ะ ในหัวข้อที่ว่า ใครกันนะที่อิจฉาคุณนะคะ มีกองไพ่เลขสามกองค่ะ มีกองหมายเลขหนึ่ง ห้า และเก้านะคะ เลือกกองไพ่กองที่ดึงดูดสายตาดึงดูดความรู้สึกคุณมากที่สุดนะคะ ใช้ความรู้สึกไม่ใช้ความคิดนะคะ อ่า เป็นการอ่านแบบโดยรวมโดยทั่วไปนะคะ ถ้าข้อความไหนไม่ตรงแสดงว่าข้อความนั้นไม่ใช่ของคุณขอให้ทิ้งเอาไว้ตรงนี้เลยนะคะ เลือกได้แล้วเราไปกันเลยค่ะที่กองแรกค่ะ ค่ะ สำหรับไพ่กองหมายเลขหนึ่งนะคะ ใครกันที่อิจฉาคุณนะคะ คนคนนั้นนะคะเป็นเพื่อนของคุณนะคะ เป็นคนที่ทำงานของคุณนะคะ เป็นเพื่อนในที่ทำงาน เขาคนนั้นนะคะเหมือน เหมือนเป็นคนมีปมอะค่ะ คือมีครอบครัวที่ไม่อบอุ่น เขาหมกมุ่นนะคะ ติดอยู่ในกรอบความคิดของตัวเองนะคะ ก็คือคุณเนี่ยเป็นคนที่มีความแข็งแกร่ง เข้มแข็งนะคะ แล้วก็ คุณทำงานได้ดีกว่านะคะ เขาก็เลยรู้สึกเหมือนถูกทิ้งไว้ข้างหลังนะคะ พวกเขานะคะเฝ้ามองคุณอยู่นะคะไพ่อยากแนะนำให้คุณนะคะ เปลี่ยนมุมมองต่อเรื่องนี้ใหม่นะคะ ใช้ตรรกะเหตุผลนะคะในการตัดสินใจนะคะ ว่าสัตว์โลกนั้นเป็นไปตามกรรมนะคะ เราไม่ต้องไปเร่งว่าผลกรรมที่เขาทำไว้จะต้องได้รับผลอะไรไวๆนะคะ ก็ปล่อยไปให้สัตว์โลกเป็นไปตามกรรมนี่คือสิ่งที่ไพ่จะบอกค่ะ ค่ะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองหมายเลขห้านะคะ ไพ่อยากจะบอกคุณว่าคุณเป็นคนสวยนะคะ เป็น มีความเป็นแม่อยู่ใกล้แล้ว มีความอบอุ่น มีน้ำใจช่วยเหลือคนอื่นนะคะ คุณสามารถอยู่ได้ด้วยตัวเองนะคะ อย่างมีความสุขนะคะ คือมีความสัมพันธ์นะคะ เพิ่งจบลงไปนะคะ เพราะคุณเพิ่งจะเพิกเฉยต่อความรักนั้นนะคะ และเขาคนนั้นก็เดินจากไปโดยที่ยังมีความรู้สึกดีๆต่อกันอยู่นะคะ เขากำลังเศร้าเสียใจค่ะ ที่ความสัมพันธ์ได้จบลงไป เขากำลังเยียวยาจิตใจตัวเองอยู่นะคะ ด้วยการไปทำงานสร้างความมั่นคงให้กับตัวเองนะคะ เมื่อเขาหันมามองดูคุณเนี่ย เขาก็เห็นว่า เออ ดูคุณมีความสุขนะคะ คุณสวย คุณ คุณสวย คุณสตรอง คุณอยู่ได้ด้วยตัวเองนะคะ คือเหมือน เออ คุณดูไม่เสียดายเขาเลยนะคะ ไพ่นะคะ อยากแนะนำนะคะ ให้คุณยึดมั่นนะคะ ในความคิดที่ว่า คุณเนี่ยเป็นคนดีๆ เจ๋งๆ อย่างคุณเนี่ย คุณต้องคู่ควรกับสิ่งที่ดีที่สุดเท่านั้นนะคะ เพื่อคุณนะคะจะได้ไม่ต้องดึงดูดความสัมพันธ์ที่เป็น toxic นะคะ คนที่เข้ามาเพื่อหวังผลประโยชน์จากคุณ นี่คือสิ่งที่ไพ่จะบอกค่ะ ค่ะสำหรับกองไพ่กองหมายเลขเก้านะคะ ไพ่อยากจะบอกคุณว่าคนที่อิจฉาคุณนะคะ ก็คือเขาเนี่ยรู้สึกเหมือนคุณเนี่ยไปแย่งเก้าอี้แย่งตำแหน่งเขานะคะทำให้เขาเนี่ยต้องจากไปนะคะ ด้วยความปวดร้าวนะคะ แล้วถ้าเขามีโอกาสเนี่ยนะคะ เขาก็คิดวางแผนที่จะเอาคืนคุณด้วยนะคะ วางแผนแก้แค้นนั่นเองนะคะ ไพ่อยากแนะนำคุณว่านะคะ ขอให้คุณปรับสมดุลทางอารมณ์ของตัวเองนะคะ หันหน้าเข้าหาหลักคำสอนของศาสนาของคุณนะคะ ควบคุมอารมณ์ของตัวเองทั้งอารมณ์ด้านบวกและอารมณ์ด้านลบนะคะ แล้วคุณก็จะมีชัยชนะนะคะ ก็คือเขาเนี่ยไม่สามารถทำอะไรคุณได้ นี่คือสิ่งที่ไพ่จะบอกค่ะ ค่ะ ขอบคุณสำหรับไลค์ คอมเมนต์ Subscribe และการติดตามนะคะ อยากจะให้ทำหัวข้ออะไรก็คอมเมนต์บอกกันเอาไว้ได้นะคะ สำหรับวันนี้ลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ